สวัสดีค่ะ Swiss Sweet กรีดการกับแมววันนี้นะคะ พามาที่รัฐ bern ค่ะ ใครไม่รู้จักว่ารัฐ bern เป็นยังไงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ กลับไปดูคลิปเก่านะคะ เป็นคลิปที่แมวแนะนำเมืองหลวงแห่งนี้ของประเทศ switzerland ค่ะ แต่วันนี้สำคัญกว่านั้นเลย แล้วก็ตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปที่ Weihnachtsmarket หรือว่า Christmas Market นั่นเองค่ะ Welcome to Bern ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นแผนที่นะคะว่าที่เนี่ยเขามีร้านอะไรบ้างขายอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหมายเลขบอกข้างบนเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านที่เราจะต้องไปดูว่าเราอยากจะได้อะไรของฝากหรอไวน์ร้อนหรอของเล่นเด็กหรอ หรือว่าเป็นพวกผักผลไม้ ทีก็มีนะคะ แล้วก็มีของใช้หน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่า เขามีขายอะไรบ้างค่ะ เปิดวันที่ 27 เดือน 11 จนถึงวันที่ 24 เดือนธันวาคมนะคะ Let's go ตอนนี้นะคะ แมวก็ใส่มาสก์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคนเยอะมากค่ะท่านผู้ชม คือ ที่ไหนที่คนเยอะๆนะคะ เราจะต้องมีมาสก์ตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันโคโรนาโควิด -19 นั่นเองค่ะ ไปค่ะ ตามมาเลย อุ้ยดูสิดูสิ น่ารักอ่ะ นี่เป็นร้านไม้แกะสลักนะคะ น่ารักมาก เป็นแบบว่า ผลิตภัณฑ์จากไม้อะไรอย่างเงี้ย Merry Christmas Merry Christmas นะคะทุกคน ร้านนี้น่าจะเป็นของที่มาจากไทยเนาะ จากเชียงใหม่กับเจ้า จากเชียงใหม่กับเจ้า โอ้ยอันนี้สวยนี่สวยนี่สวย โคมไฟนางสวยเนาะ
สวยมาก
วันนี้นะคะ แมวก็มีตากล้องจำเป็นนะคะ เพื่อนนัด <laughs> เปิดว่ามาทำธุระด้วยกันที่ bern ค่ะ แล้วก็เลยให้นางเป็นตากล้องให้เพราะวันนี้อาดี้ทำงานนะคะ เป็นวันปกติที่นี่ เดี๋ยวเพื่อนนัดออกกล้องนิดนึงไหมคะ เดี๋ยวเพื่อนนัดออกกล้องนิดนึงไม่พร้อมเนาะไม่ได้ทำผมไม่ได้แต่งหน้ามา
Bist geweckt worden?
อุ๊ยร้านนี้ก็จะเป็นร้านแบบร้านชาค่ะ ร้านขายทีอะไรอย่างเงี้ย
อ
เป็นแบบว่าแบืบชาต่างๆ
ม
มีข้าวด้วย มีเกลือ พูดถึง switzerland ส่วนใหญ่ก็จะแบบบางคนนะ หลายๆคนจะนึกถึงเครื่องหนังใช่ไหมคะ เครื่องหนังโบราณ อันนี้เลยค่ะ กระเป๋ารองเท้าเข็มขัด ทั้งหมดทั้งมวล นุ่มจัง
หนังวัวของแท้นะ
ของแท้เนาะ นะเมื่อกี้ฝรั่งพูดว่าของแท้ใช่ไหม
อืม
เห็นไหม อุ้ยร้านเยอะอยู่นะ ร้านเยอะมากค่ะ สำหรับบางคนที่มาเที่ยวหน้าหนาวนะคะ ก็สามารถซื้อพวกนี้ใส่ไว้ในรองเท้าเราได้ค่ะ แล้วก็หน้าหนาวมันจะทำให้เราเนี่ยเท้าไม่เย็นจนเกินไป กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี เพื่อนนัดค่ะ ออกแบบออกกรุบกริบเนาะ <laughs> นิดนึงนิดนึงเดี๋ยวแมตช์หน้าเราค่อยมา
ไอเด็กมอง ดาวดาวดาวไอ้ผมเด็กมอง
เด็กมองใช่ไหม อุ้ยนี่สวยอ่ะ นัดหิวยัง
เยอะมากเลยเนาะแมวเนาะ
เยอะมากจิวเวลรี่นะคะ
เฮ้ยร้านขายของเยอะนึกว่าตอนเมื่อกี้หมดแล้ว
โอ้ร้านเยอะมาก
มันยิงยาวเข้าไปข้างใน
แล้วคือคนเยอะมาก งงไปหมด เพราะว่าปกติแล้วคือคนไทยเราจะกลัวเนาะ แต่ที่นี่คือคนเยอะมากค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าทุกคนเห็นไหมคะ ก็จะแบบร้านรวงที่นี่จริงๆแล้วรัฐบาลเขาก็อนุญาตนะคะ ให้เปิด แต่ว่าสังเกตดูว่าร้านจะมีความห่างกัน แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะต้องใส่แมสตลอดเลย คือถ้าเป็นโซนของกินอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนของกินว่าเขาทำกันยังไง เขาอาจจะแบบซื้อแล้วเป็น take away กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ดีกว่าแก้เนาะ เราไม่จับอะไรดี เราเดินดูเฉยๆ คือ หลายๆคนนะคะก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมแบบ ฝรั่งเขาไม่กลัวกันเลยเหรออะไรเงี้ยจริงๆแล้วเขากลัวนะคะแต่ว่า เขาทำใจอยู่กับความกลัวคือเขาก็จะแบบว่าเขาจะใช้ชีวิตเป็นปกติแหละแต่ถามว่ามันปกติไหมมันก็ไม่ปกติเนาะเพราะว่าสถานการณ์ไม่ปกติแต่ว่าเขาจะไม่กลัวนะคะคือโรคเนี้ยรัฐบาลให้ความรู้ให้ความเข้าใจว่ามันเป็นโรคที่มันไม่น่ากลัว คนสังเกตดูคนสูงอายุจะไม่ออกมาเดินค่ะเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะจำกัดไม่ให้คนสูงอายุเนี่ยออกมาข้างนอกแต่ว่าสำหรับเด็กหรือว่าสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยเราสามารถที่จะออกมาใช้ชีวิตตามปกติได้นะคะก็คือว่าถ้าเป็นเนี่ยก็ 90% เนาะก็หายฉะนั้นคือ เศรษฐกิจมันต้องเดินต่อไปอะค่ะ ก็เข้าใจรัฐบาลสวิสหรือว่าบางทีเขาอาจจะไม่อยากจ่ายให้เราหรือเปล่า <laughs> หรือเขาไม่อยากจ่ายให้เราหรือเปล่า อุ๊ยอยากได้เตาอโรมา นางมีขายเปล่าวะ
อืม
เผอิญว่าแมวอยากได้เตาอโรมาค่ะเดี๋ยวจะดูนะคะว่า แบบไหนสวย มาดูกันนะคะว่าเดี๋ยวแมวจะเอาแบบไหน
อันไหนสวยคะ
อันนี้สวย
Yeah? You would like to have that one?
Yes, but I see you have another one. That one is the same, right?
It's the same, yeah.
Can I have two?
Yes, for sure. Uh-huh.
So I take it two.
Okay, I pack it nicely.
No, because I use it by myself.
Okay, oh, perfect. But I give you a bag.
Anyway, thank you.
Very nice.
<laughs>
Think like that.
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ สวยมาก And this one.
This one. Perfect. So we have both the same for the house.
สวยไหมคะ สีสวยมาก Because I know how you love it. Because I also like the smelling. It's
Yeah.
like art, you know.
It's like art, exactly.
Yes, this is like art.
And it's something who, it's our sense,
Yes, yes.
and it's touching so much the memory.
And I can feel that you love it because if you're standing here whole day, if you doesn't love the product, so how you can explain to everybody?
Exactly, that's true.
Yes.
Thank you so much for appreciating.
Can say hi something for my friend. Yeah.
Hi, Merry Christmas
Merry Christmas ค่ะ
to everybody.
Yeah. Everybody, thank you so much.
Have a nice day.
ยื
ได้แล้วค่ะ ของดิฉันค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะคะไป
Nein, da können viele den Duft drauf tun.
ผู้ชมคะ ไม่น่าเชื่อเลย มาจากที่ไหนเอ่ย Thailand So I take
Pentatonisch und diatonisch.
มาจากไทยหมดเลยอ่ะ ดอยสุเทพแน่นอน
<laughs>
ว่าจะไม่เสียเงินแล้วนะ น่าเสียเงินอยู่นะ ไปค่ะนัดหาอะไรกินไหมคะ เนาะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ ก็ รู้สึกหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรขายส่วนใหญ่จะเป็นของใช้นะคะ ก็เอาเป็นว่า ตอนนี้แมวซื้อของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กำลังจะไปหาอะไรกิน แล้วก็จะกลับซูริกแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ ว่าแมวจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ SwissSweet กรี๊ดกราดกับแมวเปิดหน้านิดนึงอะ ลาไปก่อนนะคะ อันนี้นัดเพื่อนสาวค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะนัดเนาะเดี๋ยวให้นัดพาไปเที่ยว
ค่ะโอเคค่ะ
เพราะว่านัดเขามาอยู่ที่นี่นานแล้ว โอเคนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ